ลูก เดี๋ยวมาล้างจานด้วยนะ
ครับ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 เฮ้ยทำไงดีแม่เรียกให้ไปล้างจานโอ้โหยังอยากเล่นโทรศัพท์อยู่เลย งั้นไปดู5วิธีเอาตัวรอดแอบแม่เล่นโทรศัพท์ซับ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 วิธีที่1แอบในผ้าห่มโอ้โห รูปนี้คนกดไลค์เยอะแยะเลย สงสัยวันพรุ่งนี้ต้องลงอีก
ลูก หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้วนะ
ครับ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 จะเก็บแล้วครับ เฮ้ยทำไมดีเพื่อนๆ อ๋อ ดูแล้วเราลองมาแอบในผ้าห่มกันดีกว่า เอ้ยแม่เดี๋ยว ผมหลับแล้วนะครับ มีอะไรทุกคน โอ้ยง่วงนอนจังเลย เฮ้ย วิธีที่2ล็อกห้อง โอ้อันนี้อะไรเนี่ยรองเท้าออกใหม่โอ้สวยมากเลยโอ้ยเสื้อออกใหม่ด้วยโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ลูก หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้วนะ
ครับครับแม่เดี๋ยวจะหลับแล้วครับโอ้โหทำไงดีกำลังดูสินค้าออกใหม่อยู่เลยเพื่อนๆอ๋อเฮ้ยล็อกห้องแล้วก็บอกว่าหลับดีกว่า ใช้ได้วิธีนี้ เฮ้ยง่วงนอนจังเลยของีบก่อนนะครับแม่ แค่เนี้ยแม่ก็ไม่รู้แล้วว่าเราอะแอบเล่นโทรศัพท์ เงียบๆกันไว้นะทุกคน เฮ้ยเสียงดังเสียงดังเสียงดังวิธีที่3บอกแม่ว่าปวดท้องโอ้ยกว่าจะหลบแม่มาเล่นโทรศัพท์ได้เนี่ยยากมากเลยทุกคน เฮ้ย เกมออกใหม่อีกแล้วต้องโหลดมาเล่นแล้ว
ลูก เดี๋ยวมาล้างจานด้วยนะ
โอ้โห ครับครับครับเดี๋ยวไปครับแม่ เฮ้ย กะจะเล่นเกมซะหน่อยแม่ก็ไม่ให้เล่นเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว อุ้ย แม่ท้องเสียเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ โอ้ยท้องเสียท้องเสียเล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ วิธีที่4บอกแม่ว่าจะไปออกกำลังกายเฮ้ยสบู่น้องหมาหมดทำไงดีเนี่ย โอ้นี่ไงในนี้ก็มีให้ซื้อมากมายขี้เกียจไปข้างนอกก็สั่งมาเลยดีกว่า
ลูก เดี๋ยวมาล้างจานด้วยนะ
ครับครับครับเดี๋ยวไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ย รู้สึกอยากออกกำลังกายอ่ะ คุณแม่ครับคุณแม่เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนนะครับเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว สุขภาพต้องมาก่อนครับ
จ้าลูก
ทุกคนครับตอนนี้บอกแม่ว่าจะไปออกกำลังกายแล้วก็แม่ก็ให้ไปนะครับเพราะว่าสุขภาพเราต้องมาก่อนนะครับงั้น ไปออกกำลังกายดีกว่าแต่ที่จริงอย่าไปเล่นโทรศัพท์นะ ฮึบ1 2 3 4 5 6วิธีที่ 5 บอกแม่ว่าจะไปซื้อของ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีหนังออกใหม่นี่นะ เฮ้ยมีตั้งหลายเรื่อง อยากดูอยากดูอยากดู
ลูก เดี๋ยวมาล้างจานด้วยนะ
ครับครับครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับ แม่ใช้อย่างนี้ต้องหาข้ออ้างซะแล้วเฮ้ยดูแล้วบอกแม่ว่าเดี๋ยวไปซื้ออะไรดีซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มดีกว่า เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มหมดพอดี ไปดีกว่าไปดีกว่า คุณแม่ครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้นะ แค่นี้แม่ก็น่าจะให้ไปนะทุกคน เล่นโทรศัพท์ต่อ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ 5 วิธีเอาตัวรอดแอบแม่เล่นมือถือ ถ้าใครมีวิธีที่เด็ดกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เอาละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Happy Station ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย